พาคุณผู้ชมนะครับไปดูอีกเรื่องนี้อีกข่าวหนึงครับเขาบอกว่าการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยแม้รถจะติดบ้างในช่วงเทศกาลแต่หลายคนก็บอกนะครับว่าไปรถยนต์ส่วนตัว มีข้อดีก็คือสามารถแวะซื้อของระหว่างทางได้ โดยเฉพาะตามร้านขายของฝากของขึ้นชื่อจังหวัดต่างๆ ช่วงหยุดยาวสงกรานต์นี้หลายจังหวัดของขายดีครับเริ่มที่ตลาดเกาะยอครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับนี่แหละครับเต็มไปด้วยประชาชนและนักท่องเที่ยวที่ไปเลือกซื้อสินค้าประเภทของฝาก สินค้าพื้นบ้านนะครับติดไม้ติดมือไปฝากญาติพี่น้องและเพื่อนฝูง ก่อนเดินทางกลับหลังจากเสร็จสิ้นเทศกาลสงกรานต์ครับ ประชาชนส่วนใหญ่เขาเลือกซื้อสินค้าประเภทอาหารทะเลตากแห้งนะครับคุณผู้ชมอย่างเช่นหมึกตากแห้ง ปลาแดดเดียว ปลาหวาน กุ้งแห้ง ปลาแห้ง เม็ดมะม่วงหิมพานต์รวมทั้งเสื้อผ้าบาติก ผ้าทอเกาะยอหลากหลายรูปแบบเลยครับ สินค้าส่วนใหญ่เป็นสินค้าของชาวบ้านบนเกาะยอนะครับที่ผลิตในท้องถิ่นและเป็นสินค้าโอท็อปที่มีชื่อเสียงระดับประเทศคุณภาพดีและราคาไม่แพงด้วยนะครับ จึงได้รับความนิยมเลือกซื้อเป็นของฝากในช่วงเทศกาลทุกปี เช่นเดียวกับจังหวัดขอนแก่นครับร้านขายของฝากหลายแห่งในตัวเมืองขอนแก่นเต็มไปด้วยลูกค้า ที่ไปเลือกซื้อของฝากช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับบางแห่งที่เป็นร้านขายของฝากและสินค้าพื้นเมือง มีทั้งชาวไทยและต่างชาติทยอยเลือกซื้อตลอดทั้งวันเช่นกันครับ ทางร้านได้จัดทำขนมเป็นเซตนะครับบรรจุหีบห่อที่สวยงามทำให้ดึงดูดความสนใจจากลูกค้า เจ้าของร้านเตียวหัวหยูในตัวเมืองขอนแก่น บอกว่าลูกค้าเนี่ยเริ่มทยอยซื้อสินค้า ตั้งแต่เริ่มต้นเทศกาลสงกรานต์แล้วล่ะครับ ซึ่งปีนี้ทางร้านได้เตรียมสินค้าไว้ขายมากกว่าปีที่แล้ว โดยเฉพาะของฝากขึ้นชื่อนะครับ ก็คือขนมถั่วตัด ขนมคอเป็ดงาขาวและงาดำขนมตุ๊บตับ ซึ่งได้รับความนิยมทุกปี เพราะราคาไม่แพงเขาขายเริ่มต้นห่อละ 35 บาทครับ
ถ้าเปรียบเทียบกับปีที่แล้วในปีนี้ดีขึ้นเยอะเลยครับผม เนื่องจากสถานการณ์ต่างๆ มันคลี่คลายลง ก็คือคนน่าจะออกมากล้าจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น ซึ่งสิ่งที่ดีคู่กับ บ้านเมืองเรานี่สังคมไทยวัฒนธรรมไทยก็คือการฝาก ซึ่งไปไหนเดินทางไปต่างจังหวัดไปนั่นไปนี่คนก็ต้องมีอะไรติดมือฝากครับอันนี้ซึ่งเป็นผลพลอยได้กับพวกเรา ซึ่งก็โชคดีครับที่ปีนี้นี่เป็นสถานการณ์ที่ดีขึ้นมากๆเลยครับของฝากนักท่องเที่ยวหลักๆร้านเราก็จะเป็นตัวคอเป็ดเนี่ยครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือ เป็น signature ร้านเลยครับเป็นตั้งแต่ดั้งเดิมมาคือเป็นสูตรที่สืบทอดกันมาทั้งหมด 4 รุ่นแล้วครับผม
ไปดูอีกจังหวัดหนึ่งผู้ชมครับอยู่ติดกับขอนแก่นเลยครับที่ชัยภูมิครับบริเวณ5แยกโนนไฮ ทางออกเมืองชัยภูมิมุ่งหน้าสู่ภาคกลางครับที่นั่นเนี่ยเป็นแหล่งขายของฝากเต็มสองข้างทางเลยนะครับเขาของฝากก็ขายดีครับมีประชาชนจอดรถแวะซื้อตลอดทั้งวันนะครับโดยเฉพาะหม่ำและไส้กรอกมีทั้งไส้กรอกหม่ำเนื้อหม่ำหมูรวมไปถึงเนื้อแดดเดียวแคบหมูกุนเชียงขายดีหมดคุณผู้ชมครับพ่อค้าแม่ค้าหลายร้านให้ข้อมูลตรงกันนะครับว่าปีนี้ของขายดีกว่าปีที่แล้ว 2-3 เท่าเลยนะครับโดยเฉพาะหม่ำและไส้กรอกอาหารที่ขึ้นชื่อของชาวชัยภูมิมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวได้รับความนิยมจากลูกค้าครับปีนี้เนี่ยหม่ำหมูเนี่ยเขาขายกิโลกรัมละ350 บาทหม่ำเนื้อกิโลกรัมละ440 บาทลูกค้าส่วนใหญ่ซื้อสินค้าไม่ต่ำกว่าคนละ 1,000 บาทครับสร้างรายได้ดีให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของฝากนะครับวันละหลายหมื่นบาทเลยทีเดียวครับ